สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ยังพามาเก็บปัวลูก้านะคะ ซึ่งเป็นชื่อของฟินแลนด์นะคะทุกคน ตอนนี้ที่มาถึงที่สถานที่ที่เคยมาเก็บบลูเบอร์รี่นะคะ ทุกคนแต่ปรากฏว่าเราเจอรถจอดอยู่คันนึงนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าเขามาหาเก็บอะไรนะคะ ทุกคนต้องเข้าไปดูก่อนนะคะ ว่าเขาจะมาเก็บบลูเบอร์รี่ยาปัวลูกะนะคะ ทุกคน วันนี้มาถึงประมาณสี่โมงครึ่งนะคะ ทุกคนเราไปดูกันนะคะว่าเราจะได้เก็บอะไรหรือว่าเราจะกลับบ้านมือเปล่านะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเดินเข้าไปในป่านะคะ ทุกคน วันนี้ใส่รองเท้าบูทมาพร้อมนะคะ เอ๊ะมันก็ยังไม่สุกมากนะคะ ไหนว่าสุกแล้วคะนี่ มาค่ะ เจอคนจริงๆ หรือว่าเขาจอดรถมาทำอะไรกันคะทุกคน ป่านี้ไม่น่ากลัวละค่ะ เพราะเป็นป่าที่มาประจำ แต่ไงมาเจอคนมาเก็บ ก็ยังว่าแหละเนาะคะ ผลไม้ป่า ใครๆก็มาได้ เพราะเราไม่ใช่เจ้าของสวน ก็ตามหาคนก่อนนะคะ ว่าเขาอยู่ไหนยาฮูนี่แหละค่ะทุกคนปัวลุกกะ แต่ยังอุ้ยสุกแล้วนะคะทุกคนจับแรงก็กลิ้งหลุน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 นะคะ ทุกคน แต่ก็จะมีบลูเบอร์รี่อยู่ประปรายนะคะ เดี๋ยวเอี้ยงจะเก็บผสมกันนะคะ ทุกคนนี่นะคะ นี่นะคะ เก็บไปทำเป็นไวน์ดีไหมคะทุกคนนู่นนะคะใกล้ๆนะคะเห็นไหมคะสีแดงๆเห็นอยู่ประปรายนะคะ ทุกคน ก็ไม่ถือว่าเยอะมากนะคะ เราเก็บก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะถ่ายให้ดูใกล้ๆอีกรอบนึงนะคะ อาจจะเก็บได้ช้าหน่อยไม่เหมือนบลูเบอร์รี่ค่ะ ที่ต้องตักเอาปื๊บๆเลยนะคะทุกคนเพราะมันได้เยอะดี ทุกคนคะมาดูแล้วมันเก็บไม่ได้นะคะมันยังสุกไม่พอนะคะ ก็เลยว่าจะพากันไปดูเห็ดนะคะ ทุกคน เข้าป่ายังไม่ทันถึงสิบนาทีนะคะ มาเช็คเช็คดูแล้ว อุ้ยตายยังไม่สุกเต็มที่เลยค่ะ ไม่เหมือนบลูเบอร์รี่นะคะ สุกก็คือสุกยังไม่มากนะคะ ทุกคนสุกอยู่แค่ลูกประมาณสิบมีสิบต้นสุกสุกไปแค่สองนะคะ ทุกคนแล้วเราก็จะพากันไปดูเห็ดดีกว่านะคะ ทุกคนว่ามีหรือเปล่านะคะ วันนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ป่าเห็ดนะคะ เรามาดูกันนะคะ ว่าเราจะได้สักดอกไหมนะคะ ทุกคน หลังจากที่ว่าจะไปเก็บปัวลูกกะ แล้วนางก็ไม่เกิดนะคะ ทุกคนเอ้ยนางยังไม่แก่นะคะ ทุกคนไม่ใช่ไม่เกิดนะคะ แต่มาดูที่ว่าป่าเห็ดนี้ นางจะเกิดสักดอกสองดอกไหมคะ ไม่ได้นี่กลับบ้านมือเปล่า ไม่โอเลยนะคะ ทุกคน
En yksi pois on siellä.
น่านะคะ เจอเห็ดที่กินไม่ได้นะคะ ทุกคน โอ้ยมันตายแล้วนะคะ เห็ดที่กินไม่ได้ โอ้ยะแสดงว่า เราก็ต้องได้ของเราบ้างละค่ะทุกคน เราไปดูกันต่อนะคะ ทุกคนคะเดินมาตั้งเป็นยี่สิบนาทีนะ คะ
Tämäkin saattaa olla totta.
เจอดอกหนึ่งสองดอกเป็นดอกน้อยๆนะคะทุกคนแค่นี้ก็มีกำลังใจในการหาแล้วค่ะ ประเด็นหลักคือ คิดว่าจะไม่ได้เลยนะคะ คิดว่าจะได้กลับบ้านมือเปล่านะคะ ทุกคน เดินวนไปวนมาก็เจอน้องจนได้นะคะ น้องขาอวบ แต่ยังไม่ได้มีดมานะคะ ทุกคน ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ใช่ปัญหา แค่ไม่เอามีดมานี่ มันไม่มีปัญหากับเอี้ยงอยู่แล้ว อันนี้ก็ดอกหนึ่งค่ะกำลังเกิดเลยนะคะ แค่มีถุงมือนี่ก็โอเคแล้วค่ะ ยังไม่ซีค่ะทุกคนปาดขายาวนะโอ้โห
Ihan kaunis.
ทุกคนคะ
Oho.
หูสวยมากเลยค่ะทุกคน
Cool.
ขาวเจ้าได้สามดอกก็อิ่มแล้วค่ะ มีกำลังใจในการเดินหาแล้วค่ะทุกคน ไปหาต่อก่อนนะคะ เมื่อกี้หมดหวังนะคะกำลังบ่นว่า เธออยู่ไหน ทุกคนคะ มาลุ้นกันนะคะว่า อันดอกที่เจอดอกนี้จะใช่น้องหรือเปล่านะคะ ทุกคนอ้ายโอ้ยใช่ค่ะทุกคน หรือเปล่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทุกคน ใช่น้องค่ะ แต่น้องยังละอ่อนอยู่ น้องยังเพิ่งเกิดเป็นเด็กอนุบาลอยู่นะคะ นี่ค่ะ น้องมาแล้ว เดินห่างกันมา แค่นิดเดียวนะคะทุกคนกำลังใจเอี้ยงมาแล้วนะคะ ทุกคน สวย ตอนนี้เราก็อยู่อีกป่าใหม่แล้วนะคะ ทุกคนออกจากป่าโน้นมาป่าใหม่นี้นะคะ มาดูกันนะคะว่ามันจะมีให้เราเห็นอีกหรือเปล่า ตอนนี้หายใจเข้าออกก็เป็นแต่เห็ดนะคะ ทุกคน ช่วงเทศกาลเก็บเห็ดอะค่ะ มันก็จะประมาณเป็นบ้าๆหน่อยนึงนะคะ ทุกคน ไปดูกันนะคะว่ามีหรือเปล่านะคะ
Ja tämä keltainen on.
ทุกคนว่าเห็ดอะไร
Voi olla tatsi, koska se on vähän eri väri.
คะ น้องอวบแน่เลยค่ะ คาดว่า ใช่ค่ะ น้องอวบค่ะ ป่านี้ก็มีนะคะ แสดงว่าเขาเพิ่งเกิดแน่เลยค่ะ ทุกคน
Se on tatsi.
คือให้ฝนตกไปก่อนแล้วเขาก็จะเกิดตามหลังนะคะ นี่นะคะกำลังแซบเลยค่ะเฮ้ยต้องตาดีๆแล้วมั้งคะนี่ถ้าเดินผ่านนี้ แล้วอีกทีหนึ่งนางก็จะโตเลยค่ะ
No se on kaunis. Tämä ei ole kaunis.
โอ้ยก็ว้าวว้าวว้าวคืนเขาเพิ่งเกิดแน่เลยค่ะ
Siinäkin näkyy vain pieni,
เนาะ
pieni niin kuin tonne.
เปี้ยนี่นะฮึวะเราก็จะไปหาน้องขาอวบต่อนะคะ ทุกคนจะต้องเล็งดีๆนะคะ เพราะป่านี้มันมืดนะคะแดดส่องไม่ถึงไม่เหมือนป่าที่แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะทุกคนได้พอประมาณนะคะทุกคนไม่ได้เยอะเหมือนทุกเหมือนวันก่อนนั้นนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมและแล้วลูกสาวนางก็มานั่งคอยทำงานนะคะ เตรียมพร้อมเลยนะคะทุกคนเห็นไหมคะ ลูกตาก็บิ๊กเบิ่มเลยนะคะ นางถามว่า แม่เมื่อไหร่จะทำงานเนี่ยหนูอยากทำงานแล้วนะ แม่ขอกินกาแฟก่อนนะลูกนะอีหลานางถาก่อนนะ เพื่อนก็มาถึงบ้านนะคะ แล้วก็เลยเอาให้ ลูกสาวมาเช็คเลยค่ะ นางก็นั่งเฝ้าเลยนะคะทุกคนนางอยากทำงานแล้วล่ะค่ะ นางช่วยงานตลอดนะคะทุกคนช่วยงานดีมากเลยนะคะ ช่วยแบบเล่นนะคะแต่ปึ้งปึ้งนะคะ ว่าจะไปเก็บปัวลูกกันนะคะ ทุกคนสุดท้ายแล้วก็ได้ไปเก็บเห็ดมาค่ะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะ คือ ปัวลูกก้าเขายังไม่แก่เต็มที่นะคะ แล้วก็เลยพากันมา ดูเห็ดที่ป่าที่เราเคยไปกันนะทุกคน แล้วมันก็ได้จริงๆนะคะ ทุกคนเมียว บ๊ายบายสลูกบ๊ายบาย